สวัสดีค่ะ ร้านสล่าร้อยแปด ขอแนะนำสินค้าที่เป็นงานลงรักปิดทองประดับกระจก อันเป็นสินค้าที่มักเกี่ยวกับงานบุญพิธี และงานสำคัญต่างๆทางศาสนาค่ะ นกยูงรำแพน สำหรับการประดับตกแต่งหน้าโต๊ะหมู่บูชา ข้างองค์พระหรือเสียบธนบัตรไว้ด้านหลัง เป็นแบบลำแพน เพื่อถวายในงานบุญพิธีต่างๆค่ะ ตาลปัตรใบลาน สีทองประดับกระจก ทำจากใบลานแท้ สำหรับวางเป็นเครื่องสักการะหน้าพระประธาน หรืองานพิธีต่างๆค่ะ มีทั้งแบบปลายแหลมตรง แบบลายมน และแบบพัดโบกซ้ายหรือโบกขวาค่ะ แจกันไม้ ทำจากไม้มะม่วงหรือไม้จามจุรี ลงรักปิดทองประดับกระจก ลวดลายงามตาสำหรับใส่ดอกไม้ประดิษฐ์ หรือดอกบัวไม้ วางหน้าโต๊ะหมู่บูชา หรือประดับในห้องพระค่ะ มีหลายแบบหลายขนาดให้เลือกเลยนะคะ งาช้างประดิษฐ์จากไม้จามจุรี ฐานสีทอง เดินเส้น ประดับกระจก งาสีขาวหรือสีครีม ทำจากไม้จามจุรี มีหลายขนาดหลายแบบให้เลือกเลยค่ะ เทพพนม ทำจากไม้จามจุรี มีหลายขนาด ทั้งขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่ค่ะ ประดับแต่งสวยงาม ทำตามแบบหรือตามขนาดก็ได้เช่นกันนะคะ สำหรับประดับตกแต่งห้องโถง ห้องรับแขกในโรงแรม อาคาร สถานที่ หรือในศาสนสถานค่ะ ตู้เทียนชัย ทำจากไม้สักหรือไม้เบญจพรรณ ลงรักปิดทอง ประดับกระจกสี มีหลายขนาดหลายราคาค่ะ ใช้สำหรับใส่เทียนชัย เพื่อจุดในงานพิธีสำคัญต่างๆ เช่นงานพุทธภิเษก งานเทวาภิเษก หรืองานเฉลิมฉลองต่างๆ เป็นต้นค่ะ ลูกค้าสั่งทำตามขนาดหรือตามแบบก็ได้นะคะ ธรรมาสน์หรืออาสนะสงฆ์ ทำจากไม้สัก แกะสลักลาย เดินเส้น ปิดทองตามขนาดหรือตามแบบก็ได้ หรือนั่งในงานพิธีต่างๆ สามารถสั่งทำตามแบบ เลือกสีได้เลยค่ะ บุษบกขนาดต่างๆ ทำจากไม้สักแกะสลัก ทั้งแบบเดินเส้น ประดับกระจกสี และแบบแกะสลักด้วยมือทั้งหลัง มีให้เลือกหรือสั่งทำได้หลายขนาดหลายแบบ จัดส่งทั่วประเทศเลยนะคะ ศาลพระภูมิ หรือศาลตายาย ทำจากไม้สักแกะสลักลาย มีทั้งแบบสี่เสาและแบบหนึ่งเสา ทำตามขนาดที่ลูกค้าต้องการได้ค่ะ บริการจัดส่งถึงบ้านทั่วประเทศค่ะ ดอกบัวสีทอง ประดับกระจกสี มีหลายขนาดหลายราคา ทำจากไม้สักและไม้จามจุรี สำหรับนำใส่แจกันวางหน้าพระ หรือประดับตกแต่งในศาสนสถาน วัดวาอารามต่างๆค่ะ ส่วนตรงนี้คือตัวอย่างงานที่กำลังทำค่ะ นี่คือการลงสีพื้นค่ะ ส่วนใหญ่มักนิยมสีพื้นเป็นสีแดง ส่วนนี่ก็เป็นงานติดกระจกสีค่ะ ใช้กระจกสีที่ตัดด้วยมือ และนำมาติดตามลวดลายต่างๆ เพื่อความสวยงามและดูวิจิตรขึ้นมากเลยค่ะ สนใจสั่งซื้อหรือสั่งทำ ติดต่อได้ที่ร้านสล่าร้อยแปด ตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์นี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นดอกบัวนะคะ นี่เป็นดอกบัวค่ะ อันนี้นกยุงลำแพนค่ะ